วันนี้ เราจะมาดูผ้าหลังคาของ รถออสตินมินินะครับ อันนี้ฟองน้ำหมดสภาพนะครับ ผ้าหลังคานะครับออสตินมินิเวลาที่เราจอดตากแดดมากๆนะครับจอดตากแดด นะครับ พวกพวกอ่าฟองน้ำที่ติดกับผ้าหลังคาตัวนี้นะครับ มันจะย้วยนะครับหมดสภาพแล้วก็ตกลงมานะครับ ออสตินมินินะครับ เรามา renovate นะครับมาทำใหม่ นะครับ ให้ผ้าหลังคาอยู่ในสภาพที่ปกติใช้งานได้นะครับ สวยงาม ก็เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับ ขอบคุณคลิปดีๆนะครับ